นี้นะคะท้องผ้าจะเป็นสีออกเปลือกมังคุดนะคะเป็นลายมังกรคาบแก้วสวยมากเลย นี่นะคะมังกรคาบแก้วค่ะ นะคะมังกรคาบแก้วขนาด1 คูณ 2 เมตรทกทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มังกรคาบแก้วนะคะ ตรงกลางนะคะคาบแก้วเห็นไหม สวยนะคะ เดี๋ยวมาชมไกด์แพทนุ่งให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ ว่าเมื่ออยู่ในตัวคนจะเป็นเช่นไรนะคะยังไม่อาบน้ำยาแต่ว่าราคานี้รวมอาบน้ำยาแล้วเย็บริมด้วยนะคะไม่เย็บริมก็ได้ถ้าคุณผู้ชมจะตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จค่ะ เบอร์1จ้า 3,250 บาท1ราคาพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ